10ไอดอลเคป๊อหญิงที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดในเกาหลีใต้คำว่าช้อนทองหรือช้อนที่ทำด้วยทองจะหมายถึงคนที่เกิดท่ามกลางความมั่งคั่งร่ำรวยและนี่คือ10ไอดอลหญิงที่มีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่งเนื่องจากฐานะทางครอบครัวของพวกเธอดีมากคนแรกีอ e อิจี G. รีอานั้นเคยเรียนที่ n o r t o n o o n o o l o l l e g e School ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในเกาะเจจูแล้วก็ถือว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีค่าเทอมแพงที่สุดของเกาหลีใต้โดยค่าเล่าเรียนและค่าที่พักรายปีนั้นมีราคาสูงถึง60ล้านวอนซึ่งทราบกันดีว่าลูกๆของเหล่าคนดังหรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้นต่างก็เข้าเรียนที่โรงเรียนนี้กันทั้งนั้น นอกจากนี้เธอยังเคยเรียนที่ลอนดอนด้วยก่อนที่จะมาเป็นไอดอลเคป๊ OP, เธอเคยลังเลว่าเธอควรจะไปเรียนต่อที่วิทยาลัยในอเมริกาหรือสหราชชาณาจักรดีหรือไม่และมีภาพถ่ายก่อนเดบิวที่เห็นว่าเธอใช้กระเป๋าสุดหรูและใช้ชีวิตแบบเจสเซตเตอร์กับพ่อแม่ของเธออยู่แล้ว นที่สองอมจีจีเฟรนพ่อของออมจีเป็นผู้อำนวยการและเจ้าของคลินิกทันตกรรมในเครือชื่อดังของเกาหลีใต้พ่อของเธอทำงานในคลินิกทันตกรรมกว่า43แห่งทั่วประเทศรวมไปถึงในกรุงโซขคยองกีอินชอนชุนชองและซอนลาออมจีเคยเปิดเผยในรายการบันเทิงว่าเธอเคยเดินทางไปเกาหลีเหนือกับพ่อของเธอเพื่อปฏิบัติภาร,รกิจทางการแพทย์เมื่อตอนที่เธอยังเด็กค่ะ คนต่อมาจูวีทวายส์จูวีก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลที่ขึ้นชื่อองชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีก่อนที่เธอจะได้เดบิวต์ในวงทวายส์โดยจูวีเกิดมาในครอบครัวของผู้ประกอบการที่สร้างธุรกิจของพวกเขาขึ้นมาด้วยตนเองพ่อแม่ของเธอประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจตลาดหน้าตอนคืนและยังเป็นเจ้าของคลินิกศัลยกรรมในเครือของประเทศอีกด้วยตามรายงานของรายการบันเทิงระบุว่า ครอบพ่วของจือวีได้ลงทุนราวๆ2,000ล้านวอนในฮันฮวากรุ๊ปซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจในเกาหลีใต้พ่อแม่ของจือวีก็ได้เปิดร้านกาแฟในไต้หวันด้วยเนื่องจากร้านกาแฟสาขาแรกของเธอประสบความสำเร็จจึงเปิดสาขาที่สองขึ้นมาด้วยค่ะคนต่อมามินะทวายสมินะเป็นสมาชิกทวายส์อีกหนึ่งคน ที่เกิดมาพร้อมกับเงินทองมากมายพ่อของเธออากิระเมียวอิเป็นศัลยแพทย์กระดูกที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโอซาก้าในซูยตะอีกทั้งเขายังเป็นรองผู้อำนวยการ MTR และได้รับรางวัลศาสตราจารย์คลินิกในปี2008และในปี2017เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้อำนวยการ MTR นอกจากนี้พ่อของมินะยังเป็นสมาชิกคณะกรรมการสภา AOR และสมาคมวัสดุชีวภาพแห่งญี่ปุ่นและเขายังเป็นบรรณาธิการบริหารของวารสารทางการแพทย์ด้านอวัยวะเทียมอีกด้วยคนที่5ซูยองเกิลเจเนเรชั่นระหว่างการปรากฏตัวในรายการเรียลลิตี้โช SBS MV ในปี2008ซูยองได้เปิดเผยว่าบ้านของเธอนั้นตั้งอยู่ที่กวางจูขยองกีโดและบ้านของเธอก็กลายเป็นประเด็นร้อนในเกาหลีใต้ เนื่องจากมีสนามหญ้าขนาดใหญ่พอที่จะเล่นกอล์ฟได้เลยและไม่นานมานี้ผู้คนก็พราะว่าปู่ของซูยองก็เป็นสถาปนิกมีชื่อเสียงและเป็นเจ้าของบริษัทสถาปัตยกรรมแห่งหนึ่งพ่อของเธอก็เป็นประธานบริษัททางการค้าแห่งหนึ่งด้วย คนที่6เจนนี่แบล็กพิง k เมื่อแฟนๆรู้ว่าเจนนี่เกิดที่ชองดัมซึ่งเป็นย่านที่มีค่าของชีพสูงในเกาหลีใต้ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าเธอมาจากครอบครัวที่มีเงินมากแน่นอนพ่อของเธอนั้นเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลและแม่ของเธอที่ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะจากข่าวว่าเป็นผู้ถือหุ้น และเป็นหนึ่งในผู้บริหารของ CJ ซึ่งเป็นธุรกิจบันเทิงชื่อดังของเกาหลีใต้ครอบครัวของเธอสามารถส่งเธอไปเรียนที่นิวซีแลนด์ได้เลยพ่อแม่ของเธอยังอยากให้เธอใช้ชีวิตและเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่เจนนี่จะตัดสินใจมาทำงานด้านดนตรีมีคนเคยเห็นเจนนี่ขึ้นรถปอร์่ของครอบครัวก่อนที่จะเดบิวด้วยและก็เห็นเธอใช้กระเป๋าชาแนล ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นแบรนด์แอมบัสเดอร์ของทางแบรนด์เมื่อเธอมีชื่อเสียงได้เดบิวต์กับวง b l a c k พิง k ซึ่งตอนนี้เธอก็กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการเคป๊อเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนที่7เฉิงเซียวอูจูโซนยอถึงแม้ว่าตอนที่เธอเดบิวต์มาแรกๆมีการเปิดเผยว่าเฉิงเซียวชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์หรูอย่างเช่นก e ุชชี่ชาแนลอีฟแชงโลอง มีการคาดเดาเช่นเดียวกับโจฮยอนว่าเฉิงเซียวน่าจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเช่นกันและไม่นานก็ค้นพบว่าเธอเคยเรียนที่เซิรนเจิ้นอาร์สคูซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศิลปะที่มีชื่อเสียงของจีนโด่งดังด้านศิลปะการเต้นและแม้ต่อโรงเรียนในจีนเองโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักในฐานะโรงเรียนที่มีค่าเล่าเรียนแพงนอกจากนี้ พ่อแม่ของเธอยังสนับสนุนให้เธอเป็นเด็กฝึกและใช้ชีวิตในการเป็นไอดอลพ่อแม่ของเธอก็ต้องมีฐานะร่ำรวยมากแน่นอนคนที่8และคนที่9 สองพี่น้องแชร์รยองอิจจีและแชร์ยอนไอจวันด้วยความที่พวกเธอเป็นพี่น้องกันเราก็ไม่สามารถที่จะไม่พูดถึงครอบครัวของพวกเธอได้เลยซึ่งฟแฟนๆเชื่อว่าสองคนนี้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยหลังจากที่แชร์ยอนปล่อยวิดีโอของพวกเธอที่ถ่ายที่บ้านสำหรับเรียลลิตี้โชว์ไอจวันชูในวิดีโอนั้นแสดงให้เห็นห้องนั่งเล่นถงทางเดินในบ้านการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงพื้นหินอ่อน และนอกจากนี้ยังมีภาพแชรยองถือกระเป๋ากุชชีก่อนที่จะเดบิวต์อีกด้วยทํำให้แฟนๆสรุปว่าทั้งสองคนนี้มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ํารวยเพราะส่วนใหญ่แล้วชาวเกาหลีใต้ที่ฐานะกลางๆก,ก็มักจะอยู่อาพาร์ตเมนต์ธรรมดาเท่านั้นแต่ว่าบ้านของพวกเธอดูหรูหราอลังการสุดๆ 10. Wendy Red Velvet Wendy หรือซนซึงวาน ซึ่งเป็นในด้านเกาหลีมาจากประเทศแคนาดาเคยเรียนมาแล้วหลายประเทศเธอเรียนจบที่โรงเรียนมัธยมลิชมอนฮิลล์ในเกรเทอร์โตโต้รัฐออนแทรีโอค่าเทอม1.4ล้าน 4, แสนบาทต่อปีจอยเคยเล่าว่าเคยไปเที่ยวบ้านของเบนดี้ที่แคนาดาซึ่งตอนนั้นค่าตั๋วเครื่องบินฟรีและค่าที่พักก็ฟรีบ้านของเบนดี้ใหญ่มากมีประมาณ50ห้อง แต่ก็ได้ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงเธอไม่รู้ด้วยว่าบ้านที่พ่อแม่เธออาศัยอยู่นั้นมีกี่ห้องทำให้เราทุกคนต่างคิดว่าห้องจันเยอะมากจนเธอไม่แน่ใจและนับไม่ไหวเลยค่ะความรวยของเบนดี้ที่ทุกคนได้เห็นก็คือเมื่อเธอได้กลับบ้านไปฉลองวันคริสต์มาสอาหารในงานต่างๆนั้นแพงมากยิ่งไปกว่านั้นมีคนไปสืบราคาจานกระเบื้องก็พบว่ามาจากผู้ผลิต เซรามิกชื่อดังในรัเสเซียซึ่งขอตั้งแบรนด์มาตั้งแต่ปีคศ1,700ทั้งจานถ้วยแก้วกาแฟและอื่นๆซึ่งเป็นเซตของทางแบรนด์นี้มีราคาแพงสุดๆเซ็ตดินเนอร์ที่เราเห็นอยู่นี้ราคาประมาณ44,000บาทและแค่ถ้วยกับจานก็ชิลละส0 0 0กว่าบาทแล้วทำให้เรารู้ว่าเวนดี้นั้นรวยมาตั้งแต่เกิดจริงๆค่ะจบกันไปแล้วละค่ะ สำหรับไอดอลเคป๊อปหญิงที่ข้าบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจอ่ายดับเคป๊อปนะคะ